ฉันจะจุดไฟ ไม้ขีดไฟอยู่ไหนอะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม
เราจุดไฟด้วยไม้ขีดเปียกๆไม่ได้หรอกนะเจเรต
ครับ ข้าวเจ้าทศพรครับผมมื้อนี้
เอออาจมีอย่างอื่นที่เราใช้ได้
มาสวัสดีทักทายพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้อง FC
Yes พลาสติกแรปใช้ได้แน่ โอเคฉันหนาวจนพร้อมจะลองทุกอย่างแล้วล่ะ
ครับ
ฉันจะห่อเธอด้วยแรป
บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้ง
ได้ฉันสัญญา
ประเทศไทยหรือ
ตัวด้วย
พี่น้อง
เอาล่ะตอนนี้ก็แค่ตัดด้านหน้า
ต่างประเทศนะครับผม
เห็นไหมตอนนี้เธอก็มีแจ็คเก็ตพลาสติกแรปแล้ว
ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันครับผมช่องบ่าว ช่องพระเอก
ว้าวมันทำให้ฉันอุ่นขึ้นจริงๆด้วย
นะครับผมหมอลำเพชรลำเพลินนะครับหรือว่า
ฮีโร่ของฉัน
ช่องข้าวจ้าว Official นะครับผมฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับพี่น้อง
เอาล่ะไปพร้อมกันนะ
สวัสดีทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้เป็น
ได้เวลาเล่นน้ำแล้ว ฉันก่อน
มื้ออากาศดีนะครับผมสำหรับมื้อนี้
ไป ต้องช่วยฉันเป่าลมให้ก่อน
อากาศดี นะครับอันนี้ให้
ฉันเหรอแล้วเธอจะทำทำไม
บรรยากาศเบิ่งบรรยากาศรอบ ภายรอบนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือพื้นที่ของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ เป็นอาณาจักรของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพู้นยาวไปจนพู้นล่ะพี่น้องเพิ่นสุด
ไปกัน
ถนนหนทางนะครับผม
ชอบว่ายน้ำจังเลย
วันนี้มาทักทายมาสวัสดีพี่น้องนะครับในคลิปนี้นะครับ
ลมออกแล้ว
ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสิรับบทบาทใดหรือสิได้เป็นอีหยังพี่น้องฝากติดตามทาง
ไม่นะด้วย แย่ชะมัดเลย ไปโน่นแล้วเล่นสนุกไม่รอกันเลย
เพจหมอลำเพชรลำเพลินนำกันแล้วกันครับผม
เฟลซะแล้ว
ปีนี้มา
ตอนนี้ฉันจะทำไงดีอะ
สังกัดหมอลำเพลินอีก ทศวรรษหนึ่งก็แล้วกันที่ว่าได้พี่น้องแต่ว่ามาใน
ที่ใส่น้ำ ใส่น้ำแข็งได้เหมือนกัน
นามของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง
เทน้ำออกและใช้เชือกรีด
ฝากซอยเชียร์ซอยสนับสนุนส่งกำลังใจ
ฉันจะให้โบนัสด้านนี้ และอีกด้านก็ใช้ซิปไท
มอบกำลังใจให้ ผม
ไม่รู้ทำไมแต่ฉันว่าใช้ซิปไทก็สนุกดีแฮะ
นะครับ ข้าวเจ้าทศพรเพชรลำเพลินนำกันแล้วกันพี่น้องฝากติดตามช่อง
แบบนี้
นะครับผม YouTube ของผมพร้อมนะครับ
เรียบร้อยเสร็จไปอันนึงแล้วต่อไปก็ทำเพิ่มอีกได้เวลาสำห้รับซิปไทอันต่อไปควรจะทำให้เล่นๆด้วยเรียบร้อย
พี่น้องฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันเด อฝากติดตาม ฮักน้อยๆแต่ขอให้ฮักโดนๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามอย่าลืมเข้าชมนะครับ
น้ำแข็งละ ใครอยากได้ห่วงยางโดนัทน่ารักน่ารักกัน
อย่าลืมฝากแชร์ฝากไลค์นำพี่น้องนะครับผมกับ
มันสีสันแน่ๆเพราะฉันทำเองได้
ช่อง ข้าวเจ้าทศพรนะครับ YouTube พิมพ์คำว่า
ได้เวลาว่ายน้ำแล้ว
ข้าวเจ้าทศพร Official ก็สิขึ้นเลยนะครับผม
โอ้ ไอเดียอะไรอ่ะเจ๋งนี่
ฝากพี่น้องนะครับ
ฉันทำเองแหละ
ฝากติดตามกับ
มาเถอะ
รุ่นบุกเบิกหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผมปีแรกนะครับผมปีแรกเลยนะครับพี่น้องแล้วก็วันที่21นี้นะครับ21พฤศจิกายนนี้ 6 พ.ศ.
น้ำเลย ว้าวไปเป็น เลย แน่ฉันต้องเอาทุกอย่างไปแล้วแจเน็ต
64พี่น้อง กับ EP 2 ไลฟ์สดกลุ่มปิดของหมอลำเพชรลำเพลินบัตรราคา99บาทนะครับพี่น้องฝากพี่น้อง FC
ใช่ละฉันจะได้เอาไปใส่กระเป๋าได้ ไม่ได้เลย
แฟนคลับ
แล้วพวกมันจะไม่แตกเหรอ
ทุกกำลังใจนะครับทุกบัตรทุกตั๋วพี่น้องนะครับขอบคุณล่วงหน้านำกันแล้วกัน
ฮ่า ก่อน ฉันว่าฉันได้ไอเดียแล้วล่ะ
นะครับผม
ได้เวลาตอกไข่สักหน่อย
ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ
ฉันต้องตอกทั้งหมดเลย
นะครับ ฝากติดตาม
ตอนนี้ก็ตีไข่
อยากรู้ว่าในวันที่21นี้โชว์อีหยังพี่น้องอย่าลืม ติดตาม
เรียบร้อยต่อไปก็เอาขวดเปล่ามา
นะครับ และอย่าลืมซื้อบัตรเข้าชม
แล้วก็เทไข่ใส่ลงไป
ไลฟ์สด EP 2มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้รับ
เรียบร้อยไม่หกเลยด้วย
บทอีหยังได้สิได้เล่นอีหยังสิได้เป็นอีหยังสิได้ร้องเพลงโชว์เพลงใด
เสร็จ
นะครับสิได้เต้ยก่อนใดพี่น้องอ่ะ
พร้อมเดินทางแล้ว
เข้ามา